สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือวันพิชิตเทคนิคปัตตานีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมานะชัยซอเดียเชียงรายพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับและคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเทพมังกรพักยก ที เอช ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับท็อปกันไลออนห้าห้าพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือทรงชนะต่อบุสลีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพญาไทแสงมรกตพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับฝากไว้อีกนิดนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วนะครับทุกครั้งที่มีการอัพคลิปวิดีโอขึ้น YouTube นะครับ ก็ YouTube ก็จะทำการแจ้งเตือนสำหรับคนที่กดติดตามเอาไว้นะครับส่วนคนที่ไม่ได้กดติดตามนะครับบางครั้งบางทีพยายามค้นหาคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับของทางช่องอาจจะหาไม่เจอนะครับอาจจะถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับเพื่อสะดวกกับการค้นหานะครับถ้ากดติดตามไว้นะครับทุกครั้งที่มีการอัปโหลดคลิปวิดีโอใหม่ๆลงไปนะครับจะไปแจ้งเตือนกับคนที่ติดตามเลยนะครับฉะนั้นแนะนำให้กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดจะได้ไม่พลาดกับทุกคลิปวิดีโอที่คลิป ทางช่องลงใหม่ๆนะครับจะได้อัปเดตทุกคลิปวิดีโอเลยนะครับจะไปแจ้งเตือนเด้งไปแจ้งเตือนเลยนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามเอาไว้นะครับแนะนำให้กดติดตามด้วยนะครับ ส่วนแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ นะครับพักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนนะครับออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สองสี่ ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับเดี๋ยวที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับณเวทีจิตเมืองนนท์นะครับหยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกมาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านเหมือนเช่นเคยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือวันพิชิตเทคนิคปัตตานีนะครับหรือว่าวันพิชิตสมคิดดียิ่งนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพยัคฆ์เสือเก้ามวยไทยนะครับหรือว่าเบสเสือเก้ามวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันพิชิตนี่เป็นนักชกจากจังหวัดยะลานะครับวัยสิบแปดปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สมคิดการไฟฟ้านะครับมีคุณสมคิดดียิ่งนะครับ เป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับหมัดศอกรุนแรงนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็มีชนะคะแนนขุนเดชสวังเสือที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนปิ่นสยาม เอ เค ห้าพยัคฆ์มวยไทยที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้เพชรนทีใต้เพชรบุรีนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสามฟอร์มล่าสุดก็ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไฟหนึ่งไฟนะครับไฟล่าสุด ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพยัคฆ์นี่เป็นนักชกลูกครึ่งไทยเกาหลีนะครับอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เสือเก้ามวยไทยนะครับมีคุณกันธนิกนะครับพร้อมเพียงเป็นคนดูแลนะครับเป็นมวยขวาบู๊เลยนะครับเปิดเกมนะครับแข้งขวาแรงปั้มตีแข็งแกร่งนะครับบู๊ดุดันนะครับกาแลกกาส่วนหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับฟอร์มสดด้วยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ก็ต้องบอกว่ายังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับ โดยที่สามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพยัคฆ์ก็มีชนะคะแนนเมสซี่สิทธิ์อำนาจที่เวทีจิตเมืองนนท์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเมสซี่สิทธิ์อำนาจที่ศึกเก้ามวยดีวิธีวิถีไทยอีกครั้งนะครับล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องเลยนะครับชนะน็อกยกที่สี่โรเบิร์ตจอเมืองศรีในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับฟอร์มสดเลยนะครับเป็นมวยเพศบู๊เปิดเกมชวนทะเลาะกาแลกาส่วนหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับแต่ถ้าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยนี่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ลอยเป็นรองนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันพิชิตจะดูเป็นรองนิดๆนะครับเพราะว่า สามฟอร์มหลังสุดสะดุดแพ้เพียงฝ่ายเดียวฝ่ายล่าสุดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับก็ฝ่ายน้ำเงินนี้ก็เป็นมวยประเภทบู๊เปิดเกมชวนทะเลาะหัวจิตหัวใจเกินร้อยก็และกาส่วนนะครับแต่ถ้าพูดถึงหลักเหลี่ยมมวยนี่ผมยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันพิชิตเทคนิคปัตตานีนะครับหลักเหลี่ยมความเป็นมวยนะครับดูดีกว่านะครับดูได้เปรียบนะครับปะทะผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยมาก่อนด้วยนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันพิชิตเทคนิคปัตตานีนะครับน่าจะ เบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรพยัคฆ์เสือเก้ามวยไทยนะครับหยุดความร้อนแรงไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันพิชิตเทคนิคปัตตานีครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมนะครับหรือว่าวันของโอม เอ็ม บี เค หรือว่าสอมงคลการช่างนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมานะชัยสอเดียเชียงรายนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็เพชรกฤษดานะครับ ซี เอ็ม เอ Academy หรือว่ามานะชัยสิทธิ์เจเหมียวนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรชัยโชคชัยชาญนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์วัยสิบหกปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่แจ็คกี้ยิมนะครับมีอาจารย์แจ็คกี้นะครับแจ็คกี้เล็กแจ็คกี้ยิมนะครับเป็นคน เป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับ ทางด้านโชคชัยชาญนี่เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยแรงนะครับขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งนะครับอาวุธหลากหลายนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในหมัดศอกรุนแรงเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับโชคชัยชาญชนะน็อกยกที่สองนะครับเขี้ยวฉลามฉลามศึกมวยไทยนะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเทพมังกรพักยก ที เอช ที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้น็อกยกที่สามนะครับเพชรวานอน เจ เอส พี นะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับ สามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะสองไฟต์สะดุดแพ้หนึ่งไฟต์ไฟต์ล่าสุดเท่านั้นเองนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมานะชัยนี่เป็นนายชกจากจังหวัดพิจิตรนะครับวัยยี่สิบเจ็ดปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาพิษณุโลกนะครับมีคุณวุฒิชัยชาวนานะครับหรือว่าโอสันปะเลียนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมานะชัยนี่เป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องเตะขาเจาะยางเกาะนายแทงยัดไส้แรงนะครับบู๊ดุดันมาศอกคมนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆฟอร์มดูไม่ค่อยดีนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรช่องจอมบอลมหาชัยในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่สองเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์ล่าสุดก็แพ้คะแนนยอดวิชา เจ ซี ซาวน่านะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้แพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับสามฟอร์มสุดท้ายของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะมาก่อนนะครับชกมวยมาก่อนนะครับกระดูกมวยดูดีกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงสภาพร่างกายนี่ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมนะครับชื่อมวยมาที่หลังก็จริงนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มดูดีกว่านะครับร่างกายดูดีกว่านะครับความมั่นใจมีเยอะกว่านะครับวันนี้น่าจะบทเบียดรุ่นพี่นะครับเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างมานะชัยซอเดียเชียงรายนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สองนะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเทพมังกรพักยก ที เอช นะครับหรือว่าเวียงสิงห์เล็กสอเวียงสิงห์นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับท็อปกันไลออนห้าห้านะครับหรือว่าเกียรติทรงฤทธิ์หรือว่าซ้ายอสูรสิทธิ์พรเทพพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับวัยสิบหกปีฟิตซ้อมอยู่ที่ ซี เอ็ม เอ Academy นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีคุณวุฒิชัยชาวนานะครับหรือว่าโอแสนปะเลียนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวสัดแข้งต่อยหมัดปั้มตีรุนแรงนะครับบู๊ดุดันนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ก็มีแพ้ แตกนะครับยกสามให้กับพญาครุฑสอิสระโชตินะครับหรือว่าเสือจันทร์ถกบ้านมวยไทยนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์หลังจากนั้นก็แพ้โชคชัยชาญวันของโอม เอ็ม บี เค ที่เวทีจิตเมืองนนท์ล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนพลอยทวีศักดิ์จรละเวนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับสามฟอร์มล่าสุดก็แพ้สองไฟชนะหนึ่งไฟในไฟล่าสุดนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับท็อปกันนะครับเป็นนักชกจากนครราชสีมาวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับมีเซเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเกียรติพิรุณแทนทรัพย์เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับท็อปกันนี่เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกอันตรายนะครับบูตูดันนะครับต้นๆนี่เป็นประเภทอาวุธหนักแรงนะครับรุนนับรุนน็อกนะครับอันตรายเลยนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีแพ้คะแนนหลานย่าแก้วต่อศิลาพลนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์หลังจากนั้นก็แพ้โบวี่สกสุไหงยิมที่เวทีจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับวันนั้นโดนนับแปดไปด้วยนะครับล่าสุดก็แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนพลังเพชรชอแชมเปี้ยนนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับสามฟอร์มล่าสุดก็แพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับก็ถ้าสามเทียบกันที่สามฟอร์มสุดท้ายของทั้งคู่นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับเพราะว่าแพ้คนละสองไฟแล้วก็ชนะคนละหนึ่งไฟนะครับ ชื่อมวยกระดูกมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะชกมวยมาเยอะกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงร่างกายสรีระส่วนสูงความสูงความยาวนี่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรพักยก ที เอช จะสูงกว่าลอยกว่าผมมองว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างท็อปกันนะครับไลออนห้าห้านะครับไปได้แบบสนุกนะครับดูว่าชื่อมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบแต่ว่าสรีระส่วนสูงร่างกายทางด้านฝ่ายฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับพักยก ที เอช นะครับน่าจะสูงกว่าลอยกว่าผมดูว่าอายุอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับดักเล่นงานชิงทำก่อนนะครับดักเตะดักแทงวงนอกน่าจะทำได้ดีกว่าเพราะว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับน่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่าง ท็อปกันไลออนห้าห้าไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรพักยก ที เอช ครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือทรงชนะตอบุสลีนะครับหรือว่าทอแสงเทียนน้อยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับหรือว่าสอนครตูมหรือว่าเทวันโภชนานะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับทรงชนะนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัย ยี่สิบ ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ทอแสงเทียนน้อยนะครับมีโมเสสทอแสงเทียนน้อยนะครับปิยพันธ์ชินานะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเลยนะครับเข่าแหลมแทงเจ็บไล่แขนคว้าคอกดตีเด้งตีรุนแรงนะครับหมัดศอกอันตรายนะครับเป็นมวยรูปร่างดีนะครับชกกับใครส่วนใหญ่จะไม่เสียเปรียบรูปร่างเลยนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงทรงชนะก็มีแพ้นอกยกที่หนึ่งนะครับวัชรพลสิงห์มาเวนในศึกวันลุมพินีหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรแพ้คะแนนน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับในศึกก้ามวยดีวิถีไทยนะครับล่าสุดนะครับแจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะน็อกยกที่สองนะครับซีกักซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับสามฟอร์มล่าสุดแพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพญาไทนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับมีทางด้านเสี่ยท็อปแสงมรกตนะครับประกาศสิทธิ์อำอนันต์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวาขวางหน้าค้ำแทงดูแรงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับสามฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรพญาไทนะครับมีแพ้น็อกยกที่สามนะครับชาติอนันต์สจจอยปาจีนนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับ หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับ ที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้ก็สะดุดอีกหนึ่งไฟนะครับแพ้คะแนนขาวผ่องศักดิ์พินโยที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับดูว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มสุดท้ายนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับทรงชนะต่อบุสลีจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าสามฟอร์มหลังสุดก็มีชนะหนึ่งไฟส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรพญาไทยังไม่ชนะใครเลยนะครับดูว่าฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงทรงชนะจะดูดีกว่านะครับชื่อมวยกระดูกมวยนี่น่าจะใกล้เคียงกันนะครับไม่ห่างนะครับแต่ถ้าพูดถึงสรีระส่วนสูงนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับทรงชนะต่อบุสลีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรพญาไทสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับทรงชนะจะสูงกว่าลอยกว่าประมาณ สี่ถึงห้า เซนนะครับดูว่าอาวุธยาวๆถึงก่อนนะครับอาวุธยาวๆถึงก่อนนะครับบทเบียดไปแล้วก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับทรงชนะต่อบุสลีนะครับ กระดูกมวยชื่อมวยนี่ใกล้เคียงกันนะครับระดับเดียวกันเกรดเดียวกันไม่ห่างนะครับแต่ว่าสรีระส่วนสูงของทางด้านฝ่ายแดงทรงชนะยาวกว่าครับดูว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับดักเล่นงานนะครับมีวงในมีไล่แขนขวางแทงด้วยนะครับผมดูว่าวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการนะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับทรงชนะต่อบุสลีครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกนะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันพิชิตเทคนิคปัตตานีนะครับหลักเหลี่ยมนะครับชื่อมวยกระดูกมวยก็ดูมาก่อนด้วยหลักเหลี่ยมความเป็นมวยก็ดูดูดีกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรพยัคฆ์นี่เป็นมวยประเภทเชิงไม่สนบู๊เปิดเกมนะครับชวนทะเลาะเตะขาต่อยหมัดนะครับกระแลกกาส่วนนะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันพิชิตเทคนิคปัตตานีนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันพิชิตเทคนิคปัตตานีครับ คู่ที่สองนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมนะครับ ดูว่าฟอร์มดูดีกว่านะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้สะดุดแพ้ไฟเดียวเพียงไฟล่าสุดเท่านั้นเองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินมานะชัยนะครับแพ้รวดมาทั้งสามไฟเลยนะครับฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงโชคชัยชาญ แจ็คกี้ยิมดูดีกว่านะครับความมั่นใจก็ดูดีกว่าถึงแม้ว่าชื่อมวยกระดูกมวยจะเป็นรองนะครับแต่ว่าร่างกายดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมครับ คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรพักยก ที เอช นะครับสามฟอร์มสุดท้ายของทั้งคู่นี้ใกล้เคียงกันนะครับชื่อมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินท็อปกันไลออนห้าอาจจะดูมาก่อนนะครับแต่ว่าสรีระส่วนสูงของทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูสูงกว่ายาวกว่านะครับดูว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรพักยก ที เอช ครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับทรงชนะต่อบูสลีนะครับชื่อมวยกระดูกมวยอยู่ในเกรดระดับเดียวกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับทรงชนะต่อบูสลีนะครับจะสูงกว่าลอยกว่านะครับดูว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับวันนี้น่าจะเล่นงานเพชรพญาไทแสงมรกตไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่สี่ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับทรงชนะต่อบูสลีครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ